อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม หนูชื่อยูนาค่ะ
Wow.
หนูชื่อวาดาค่ะ พวกเราสองคนนักเรียนโรงเรียนอิสลามวิทยามูลนิธิ
พวกเราสองคนมาเรียนมาอิสลามวิทยามูลนิธิ วันนี้พวกเราสองคนมาจัดรายการวิทยุกันค่ะ
จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
กันเลยค่ะ
เครื่องมือหลักๆก็ไม่ไม่มีอะไรมากที่เราจะต้องรู้ในเบื้องต้นก็ จะเป็น ตัวนี้ ก็จะเป็นการควบคุมเสียงเพลง เปิดเบาๆอ่าพอเปิดเบาปุ๊บเราพูดมันก็จะมีเสียงเพลงคลอไปด้วย
จังหวะการพูดมันก็จะมีการพูดช้าพูดเร็วตามเนื้อหาของคำนั้นๆที่เราต้องการจะเน้น
ฟังที่เคารพขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการครูหมวกแดงปันยิ้ม พบประชาชน
นะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะชื่อนางสาวยุริตาฮยีเดเรค่ะปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการมูฮัมหมัดีค่ะแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษของโรงเรียนอิสลามวิทยามูลนิธินะคะ
ทาง ครับผม
ของทั้งสองศาสนาซึ่งเป็นพหุวัฒนธรรมคือเราคุยกันได้
ครับ ครับผม
เราสื่อสารกันได้บางทีอาจารย์ดีจะเข้าขออนุญาตนะคะอยู่ใกล้ๆพระอย่างเงี้ยผู้หญิงจะเข้าเข้าใกล้ไม่ได้
ครับ ใช่ใช่
แต่อาจารย์ดีจะมีหลวงพ่อหลวงพี่คนหนึ่งที่อยู่ที่บ้านโหนดแล้วเราจะรู้จักกัน
ครับ อ๋อครับครับผม
ที่บ้านโหนดนะคะก็ได้ร่วมกิจกรรมกันคือจะบอกว่าจริงๆถ้าคนมองข้างนอกเนี่ยภาพลักษณ์
ครับ
คนที่ไม่เข้าใจไม่รู้จักจริงๆเขาจะไม่รู้ว่าสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้
ใช่
นะคะแล้วพอได้ได้ได้รู้จักกับหลวงพี่มากขึ้นหลวงพี่ก็จะคอยสอน
ครับ
เราก็ได้อ๋อและได้รู้จักว่าศาสนาพุทธเนี่ยเขาให้แง่คิดอย่างนี้นะอ่าเราในฐานะที่เป็นประชาชนร่วมโลกเป็นเพื่อนร่วมกันก็จะได้เรียนรู้กันและกันก็ได้แลกเปลี่ยนกันว่าของอิสลามก็จะเป็นแบบนี้อ้าว
ครับ ใช่
สุดท้ายแล้วก็มันก็จะไปจบอยู่ที่จุดเดียวกันก็คือการเป็นคนดีให้ได้เท่านั้นเอง
ครับผม ครับ พหุก็คือ มากมากกว่าหนึ่ง นะครับมากกว่าหนึ่งส่วนวัฒนธรรมก็คือวัฒนธรรม ที่แตกต่างกันก็คือคำจำกัดความสองคำนี้มารวมกันก็จะเป็นพหุที่มาก ด้วยวัฒนธรรมก็คือพหุวัฒนธรรมนะครับอย่าง
วันนี้มาออกอากาศวิทยุ รายการวิทยุ ตื่นเต้นค่ะ ฝึกพูดให้เก่งขึ้นแล้วก็ฝึกอยู่หน้ากล้องให้ได้ ก็คือเอาไป พัฒนาในห้องในโรงเรียนของเราเอาไป เหมือนแบบว่าไปนั่นเสียงตามสาย ในโรงเรียนประสบการณ์ในอนาคตต่อไป
หนูชื่อประวีณานนท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อยูนาค่ะ
หนู
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ
เหมือนกัน
ก็ได้ความรู้จากพี่ๆทหาร ไปหลายๆเรื่องเลยค่ะ ของหนูก็จะเป็น พื้นที่สามชายแดนภาคใต้ค่ะ
พูดกันแล้วยิ่งมีหน่วยงานที่ support
ครับ
นะคะให้โอกาสกับเด็กๆเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ
ตัวแทนน้องๆสองคนนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็เป็นนักเรียนที่เรียนดี
ครับ
นะคะแล้วก็มีความประพฤติดีก็ถือว่าเป็นนักเรียนต้นแบบของโรงเรียนด้วยนะคะเขาก็มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนที่อยากจะศึกษาในเรื่องของทักษะการพูดเรื่องของการเขียนข่าวเรื่องของการจัดรายการ ซึ่งก็ประจวบ
เราคือใคร
วี
วี
อา
อา
ไท
ไทย
ย